More bombs are going live as we speak. That may complicate matters.
They're spread out all over London. London.
Watch Dogs ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แข็งแกร่งจาก Ubisoft แม้ว่าจะมีออกภาคหลักมาแค่ สอง ภาค แต่ก็เต็มไปด้วยแฟนๆ ทั่วโลกที่สามารถนำเสนอคอนเซปต์ ธีม และไอเดียที่แปลกใหม่ นำมาซึ่งระบบเกมที่เป็นเอกลักษณ์ และถูกนำมาต่อยอดในภาคต่อๆมา และในภาคหลักภาคที่ สาม ภาคล่าสุดอย่าง Legion ทีมงานก็อัดความทะเยอทะยานและพยายามพาซีรีส์นี้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และน่าจะกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์วงการเกม นั่นก็คือคอนเซปต์ Play as anyone หรือเราสามารถเล่นเป็น เอ็น พี ซี ตัวไหนในเกมก็ได้ ก็ต้องลองมาดูกันว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันกับเกมดีไซน์ของทีมงาน จะสามารถผสานกันได้ลงตัว และแบกรับการยกระดับเกมครั้งนี้ได้ขนาดไหนใน Watch Dogs Legion Review
London, this is Zero Day. Those little bombings were my way of saying hello.
Legion มีฉากหลังอยู่ในโลกอนาคตอันใกล้ ในเมืองลอนดอนที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำๆมากมาย แต่กลับมีรัฐบาลที่ล้มเหลว โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นจาก Zero Day บุคคลลึกลับ ที่อ้างว่าตัวเองคือหนึ่งในกลุ่มแฮกเกอร์ชื่อดังอย่าง DedSec ได้ก่อเหตุวางระเบิดทั่วกรุงลอนดอน และกลุ่มอาชญากรรมต่างๆ ก็เข้ามายึดครองเมือง และเราจะต้องรับบทเป็นแกนนำสำคัญของกลุ่ม DedSec เพื่อปกป้องเมืองจากอาชญากรทั้งหลาย และเผยโฉมที่แท้จริงของ Zero Day ให้ได้ กรุงลอนดอนใน Watch Dogs Legion นี้ถูกวางให้ดูล้ำสมัยกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเล็กน้อย บวกเข้ากับเทคโนโลยีแบบหนังไซไฟ แต่ก็ยังคงอ้างอิงแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญไว้ ทำให้ฉากในเกมสามารถให้อารมณ์แบบโลกอนาคตอันใกล้ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง โดรนส่งของ หรือภาพโฆษณาแบบฮอลโลกราฟิกที่มีแบ็กกราวด์เป็นพระราชวังบักกิงแฮม หอนาฬิกาบิ๊กเบน และสถานที่สำคัญอื่นๆ โดยจะถูกแบ่งออกเป็น แปด เขตใหญ่ๆ ที่แต่ละเขตก็จะมีสไตล์ ลักษณะประชากร และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทำให้ช่วยเพิ่มความน่าสนใจในการสำรวจแผนที่ของตัวเกมมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของตัวเกมนั้นจะมีการนำเสนอในหลายๆ ข้อคิด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ การเหยียดชนชาติ หรือแม้แต่ฐานะของประชาชน ดังนั้นเราจะได้เห็นแง่มุมของความเหลื่อมล้ำทางสังคม ที่ถูกนำเสนอแทรกอยู่ในตัวเกมตลอดเรื่องราว แม้ว่าแก่นของเรื่องและธีมของเกมจะดูเข้มข้นและตึงเครียด รวมไปถึงระหว่างทางก็จะได้พบเจอกับตัวละครที่หลากหลาย แต่การถ่ายทอดนั้นกลับทำออกมาไม่ค่อยถึงอารมณ์เท่าไหร่ หลักๆก็มาจากคอนเซปต์ที่ให้เราสามารถเล่นเป็นใครก็ได้ในเกม จึงไม่ได้เกิดความรู้สึกผูกพันกับตัวละครหลักของเรา รวมไปถึงภารกิจต่างๆ ก็ไม่ค่อยช่วยให้เรารู้สึกอินกับเนื้อเรื่อง บวกเข้ากับ lore ส่วนใหญ่ก็ถูกนำเสนอผ่าน Text Message Podcast และด้วยโลกแบบ Open World ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมให้ทำมากมายนั้น ก็ทำให้ตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงของเรื่องราวหลัก ผู้เล่นจะใช้เวลาส่วนใหญ่ซึมซับไปกับเหตุการณ์รองๆแทน ทำให้เรื่องราวหลักของ Legion น่าติดตามน้อยลง และไม่ค่อยสร้าง Impact เท่าไหร่หากเทียบกับภาคก่อนๆ
We've got to take the fight to him.
งานด้านภาพของซีรีส์นี้ยังสามารถคงมาตรฐานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็น art style ที่เข้ากับธีมและยุคสมัย ที่ยังคงให้กลิ่นอายในแบบปี สองพันยี่สิบ โดยใส่เทคโนโลยีแบบอนาคต กับองค์ประกอบแบบ cyberpunk เข้าไปนิดหน่อย ส่วนงานด้านกราฟิกทั้งฉากก็มีรายละเอียดที่สวยสดงดงาม สภาพอากาศที่มีการปรับเปลี่ยนแบบ dynamic ตัวละคร เอ็น พี ซี ที่ดูหลากหลาย จะมีข้อติก็แค่ object บางอย่าง เช่น ยานพาหนะที่ถูกนำมาใช้ซ้ำๆไปหน่อย และสิ่งที่สังเกตได้คือทีมงานน่าจะออกแบบเกมเน้นไปที่เจเนอเรชันหน้าแล้ว เพราะด้วยฮาร์ดแวร์ใน gen ปัจจุบันเอง ก็มักจะมีปัญหาด้าน performance ให้พบเห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น frame rate drop หรือ texture ที่โหลดไม่ทัน รวมไปถึงบั๊กเล็กๆ น้อยๆ ส่วนงานด้านเสียงนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐานของค่ายและแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็น Sound Effect Voice Acting หรือ Soundtrack ที่ช่วยส่งเสริมโลกใน Watch Dogs Legion ได้อย่างดี
Welcome to DedSec.
Gameplay หลักๆ ในภาคนี้ยังคงอ้างอิงมาจากภาคก่อนๆ ที่จะประกอบไปด้วยการวน loop ทำสิ่งต่างๆ ใน map แบบ Open World ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจ ต่อสู้ ลอบเร้น และตัดเข้าเหตุการณ์หลักในเกม แต่ Legion เองก็ได้อัปเกรดระบบ hacking ให้ดูคล่องตัวมากขึ้น ที่ถือเป็นปัจจัยหลักในการเล่นเพื่อทำภารกิจต่างๆ ที่ให้อิสระมากขึ้นในการเลือกแฮกเพื่อใช้งานบรรดา ซี ที โอ เอส หรือระบบ Smart City ของเมืองให้เหมาะสมกับ Play Style ของเรา โดยประกอบไปด้วยกล้องวงจรปิด โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โดรน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ อีกมากมาย ที่ยังคงจุดเด่นแบบภาคก่อนๆ ในการเลือกวิธีปฏิบัติที่หลากหลายตามถนัด เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์แบบเดียวกันได้ และยังสามารถ chain combo ต่างๆ เข้าด้วยกันเพื่อจัดการศัตรู ที่ถือว่าเป็นอีกสิ่งที่ Legion ทำได้ดีขึ้น และลื่นไหลกว่าที่ผ่านๆมาทำให้ผู้เล่นอยากจะลองอะไรใหม่ๆ หรือแปลกๆ อยู่เสมอ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าภาคนี้แม้จะมีสิ่งใหม่ๆ มาให้เราได้ทำการแฮกเพิ่มขึ้น แต่ก็มีการลดทอนของเดิมบางอย่างลง แน่นอนว่าจุดเด่นของภาคนี้คือการที่เราสามารถเล่นเป็น เอ็น พี ซี ต่างๆ ในเกมได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเล่นได้ง่ายๆ เพราะเราจำเป็นจะต้องทำการ Recruit มาเข้ากองกำลัง DedSec ของเราก่อน โดยการเข้าไปพูดชักชวน รวมไปถึงทำภารกิจต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มความไว้วางใจก่อนที่จะเข้ามาร่วมกับเรา และ เอ็น พี ซี แต่ละตัวก็จะมีโปรไฟล์ อาวุธ และความสามารถเฉพาะที่แตกต่างกัน ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เป็นระบบที่สดใหม่ และทำออกมาให้เล่นสนุก ลงตัว และยังช่วยให้การทำภารกิจเดิมๆ ที่ส่วนใหญ่ก็นำมาจากภาคก่อนๆ ดูเป็น dynamic มากขึ้น นอกจากนั้นตัวเกมยังมีออปชัน Permadeath นั่นก็คือถ้าตัวละครในกลุ่ม DedSec ของเราตายหมด เกมก็จะ over ทันที ที่ช่วยเพิ่มความท้าทายมากขึ้น และด้วยการที่เราสามารถเล่นเป็นตัวละครได้เยอะนั้น ก็ทำให้ระบบอัปเกรดในเกมนี้ จะไม่ได้ใช้ skill tree ที่ละเอียดเหมือนภาคก่อนๆ แต่จะเป็นแค่การซื้อ skill แจ็คเก็ต อาวุธ และอุปกรณ์อื่นๆ ด้วย Tech Point ที่ได้จากการทำภารกิจเท่านั้น ทำให้ภาคนี้จะไม่ได้มีตัวละครตัวไหนเก่งเป็นพิเศษ แต่จะขึ้นอยู่กับว่าใครในทีมของเรามีทักษะที่เหมาะสมกับภารกิจและ playstyle ในการเล่นมากกว่า ซึ่งก็ถือว่าเข้ากับคอนเซปต์ของเก มดี
Expect you to understand this, but what I'm doing is good. Destruction is always the cure.
ด้วยความทะเยอทะยานครั้งใหญ่ของ Ubisoft และแฟรนไชส์ Watch Dogs ครั้งนี้นั้น ก็สามารถยกระดับ gameplay ของโลกแบบ Open World ไปได้อีกขั้น ด้วยการที่เราสามารถเลือกเล่นเป็น เอ็น พี ซี ตัวไหนก็ได้ในเกม ที่ช่วยให้การเล่นใน Watch Dogs ที่สนุกตื่นเต้นอยู่แล้ว ดูสดใหม่อยู่ตลอด แม้ภารกิจจะไม่ได้หลากหลาย และเปลี่ยนแปลงจากภาคก่อนๆเท่าไหร่ รวมไปถึงยังลดทอนหลาย ๆ อย่างลงไป หรือเนื้อเรื่องที่ลดความน่าติดตามลงไปมาก เมื่อไม่มีตัวละครหลัก งานด้านกราฟิกที่สวยงามสมจริง ตามแบบฉบับของซีรีส์ที่ก้าวไปสู่ Next Gen แต่ก็แลกมาด้วยปัญหาด้าน performance ของเครื่อง Gen ปัจจุบัน แต่โดยรวมแล้ว ถ้าคุณคือผู้ที่ชื่นชอบเกม Action Open World ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของซีรีส์นี้หรือไม่ก็ตาม Watch Dogs Legion ก็ยังคงเป็นเกมที่สนุก มีอะไรให้ทำมากมาย และสามารถให้อารมณ์เกมในแบบ Generation ถัดไปได้อย่างเต็มเปี่ยม และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Watch Dogs Legion พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Oh, you still think you're here to save London? I'm afraid that's not going to happen.
Enough talk. Let's unfuck London.